ในหลวงทรงมีพระราชศรัทธาถวายเงิน หนึ่งร้อยล้านบาท ร่วมสร้างมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย วันที่ สิบสาม เมษายน พศสองห้าหกห้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เวช บรรณกรกุล อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวงเล็บมจร วิทยาเขตบาลีพุทธโฆษ อดีตสามเณรนาคหลวง ปทเก้า ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาต่อการศึกษาพระพุทธศาสนา และวิทยาลัยบาลีเถรวาท ศากยบุตรสามเณรสีหะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คือ ข้อหนึ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามวิทยาลัยบาลีเถรวาทเป็น มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย ข้อสอง ทรงมีพระราชศรัทธา พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จำนวนหนึ่งร้อยล้านบาท เพื่อสมทบทุนสร้างมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ที่โครงการพัฒนาพื้นที่จาก โครงการจัดตั้งโรงเรียนศากยบุตรสามเณรสีหะ เป็นวิทยาลัยบาลีเถรวาทศากยบุตรสามเณรสีหะ สู่มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย ซึ่งปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ไร่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เวช บรรณกรกุล ได้กล่าวเพิ่มอีกว่า ที่นี่จะจัดการศึกษาบาลีพระไตรปิฎก อรรถกถา ฎีกา และหลักสูตร เตปิฎกบาลีสักยะสีหะ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงปริญญาเอก สร้างศาสนทายาทตั้งแต่เยาว์วัยเพื่อให้เข้าถึงพระไตรปิฎกอย่างจริงจัง ฝึกอบรมจิตเจริญปัญญาด้วยพระกรรมฐานเผยแผ่พระศาสนาสู่สากล International บาลีสีหะ สามเณรคอลเลจ สถานศึกษาสำหรับ สามเณรแห่งแรกในประเทศไทย สร้างด้วยปัจจัยบริจาคพุทธบริษัท สร้างขึ้นด้วยศรัทธาความเชื่อ เชื่อว่าปริยัติศาสนาเป็นเหตุยั่งยืนแห่งพระสัทธรรม เชื่อว่าปริยัติคือการศึกษาบาลีพระไตรปิฎก เชื่อว่าวงปริยัติจะต้องเริ่มต้นที่กลุ่มคัมภีร์บาลีสัทธาวิเศษโบราณ เชื่อว่าหากเริ่มสร้างสามเณรศาสนทายาทในปีนี้ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นผู้ทำงานศาสนาต่อจากเรา เชื่อว่าหากส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนคัมภีร์บาลีสัทธาวิเศษโบราณ ผสมผสานความรู้พื้นฐานทั่วไป ภาคภาษาอังกฤษ สามเณรวันนี้จะเป็นพระมหาเถระในอนาคต จะเป็นผู้นำพาสงฆ์ไทยสู่นานาชาติ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ